อ่ะเดี๋ยวพี่อองฟองจะทดลองเอาลูกโป่งไปลอยน้ำมาดูกันเลยว่าพี่อองฟองจะลอยได้หรือเปล่าหนึ่งสองสามไปเลย ขี่เลย โอ้ยลมแรงมากๆเลย
ไม่มีที่ขุดอ่ะ
นี่หูน้ำซัดมาแล้ว
อาบน้ำแน่วี
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกมีไหม
เฮ้ยเห็นเศษอะไรอ่ะ
เฮ้ย อองลีเจออะไรอ่ะทุกคนเพื่อนๆอองลีเจออะไรนะ โอ้โหโอ้โห เล่นเล่นทรายอยู่อะไรโผล่ขึ้นมาเนี่ย โอ้โหโผล่ขึ้นมาแล้วโผล่ขึ้นมาแล้ว โอ้โหโอ้โห เอารองเท้าไปทำอะไรเนี่ยตักน้ำโอ้โหโอ้โห อะไรเนี่ย อะไรอะไร โอ้โหอะไรอะไรเอานี้อะไรอ่ะ
ปลาดาว
ปลาดาว โอ้ เจอปลาดาว
เฮ้ย นี่ทุกคนนี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ ลองขุดดูสิไม่รู้พี่ฟองเจออะไรน้องๆเพื่อนๆ
กล้ามด้วย อุ้ย ปูมา ครับ นี่ไง วาน นี่อะไรเป็นจิ้งจิ้งอ่ะนี่ไง เยอะอีกแล้ว นี่แมงอะไรอ่ะ แล้วเราให้มันลอยน้ำเลย ปิ้วหูฉลามตามนี่อะไรอ่ะปิ้ว โอ้ ช่วยด้วย จมทรายช่วยด้วย ช่วยด้วยเจ้าหน้าที่ เย้โอ้โหเสียวสลบ
เฮ้ยองลีเจออะไร แมงดาทะเล
พี่คงเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ระวังหางนะ
น้ำยิ่งซับไปยิ่ง
วู้
โอ้เราเจอแล้ว
ปลาอะไรเนี่ยปลาอะไรอีกตัวเนี่ยลอยอยู่
ว้า วนี่ไง
หยิบขึ้นมานั่นน่ะ
โนชัก ว้าวว้าว
อันนี้พี่อองฟองกับน้องลีเปลี่ยนชุดลงทะเลเรียบร้อย
น้ำมันก็ไม่ได้พูดอย่างที่คิด
เมื่อกี้ยังใส่ชุดนอนเล่นกันอยู่เลยเพื่อนๆนี่แม่ไปเปลี่ยนชุดนอนให้ไอชุดใหม่ให้แล้ว นี่เล่นน้ำน้ำขึ้นสูงเลย โอ้โห <laughs> เอาพี่ ลนจากจับปลาวาฬแล้ว เขาได้วาฬคนละตัวมาขี่เลยน้องๆดูสิ หน้าหาดของเรามีวาฬมาเกยตื้นแถวนี้ด้วย ว้าว นี่คือวาฬ humpback whale ส่วนนู่นออก้า ตัวนู้นคือวาฬเพชฌฆาตแห่งท้องทะเล โอ้ตอนนี้พี่ฟองเอาชีวิตรอดกลางทะเล หนึ่งชั่วโมงเราอยู่อย่างนั้นแหละ ไปขับไปตรงนู้นเลย โอ้นี่ขี่เจ็ตสกีเหรอเนี่ย โอ้ <laughs> พี่อองฟองล่วงแล้วล่วงแล้ว
นี่ผมหายหลังเลยอะ
ไป โอ้โห การเล่นสระว่ายน้ำแนวใหม่ของพี่อองฟอง ระวังลอยไปกลางทะเลไม่มีใครตามนะ ลีมาเร็วมาตรงนี้ลูกเดี๋ยวมันออกไปตามเข้าทะเล ดูพี่อองฟองจะสบายเกินปุยมุ้ยน้องๆ โอ้มีสระว่ายน้ำกลางทะเล โอ้โห
หนูอยากเอาเชือก
อ่ะเดี๋ยวพี่อองฟองจะทดลองเอาลูกโป่งไปลอยน้ำ มาดูกันเลยว่าพี่อองฟองจะลอยได้หรือเปล่าหนึ่งสองสามไปเลย ขี่เลย
ตรงนี้
โอ้ยลมแรงมากๆเลยน้องๆเอาขึ้นไปเลยโอ้ลอยได้ลอยได้ลอยได้โอ้น้องๆโอ้โห มันยากลำบากมาก ในการทรงตัว ไป ขึ้นเลยฮึบ ฟิว